ตอนนี้ส่วนสูงเฉลี่ยของผู้ชายทั้งโลกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซน โดยประเทศที่ประชากรตัวสูงที่สุดคือเนเธอร์แลนด์ ผู้ชายชาวดัชมีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซน ส่วนผู้หญิงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซน ประเด็นคือคนดัชอ่ะไม่ได้ตัวสูงแบบนี้มาตลอด ถ้าเกิดว่าเราย้อนไปร้อยกว่าปี คือตอนปี หนึ่งแปดเก้าหก ผู้ชายดัชอ่ะสูงเฉลี่ยแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนเท่านั้น เตี้ยกว่าปัจจุบัน สิบ กว่าเซน เทรนด์ที่ส่วนสูงเพิ่มขึ้นเนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นกับคนบางกลุ่ม หรือว่าบางพื้นที่เท่านั้น แต่ว่าเกิดขึ้นกับประชากรทั้งโลก ตลอด หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา ผู้ชายทั่วโลกสูงขึ้นโดยเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซน เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซน ส่วนผู้หญิงก็เพิ่มจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เซน เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซน แล้วที่แปลกคือเทรนด์เนี้ยก็เพิ่งเกิดขึ้นมาแค่หลักร้อยปีเท่านั้น ไม่ได้มีมาตั้งแต่กำเนิดมนุษยชาติ อันที่จริงอ่ะตั้งแต่ยุคหินจนถึงประมาณต้นปี หนึ่งพันแปดร้อย ส่วนสูงของมนุษย์ค่อนข้างสม่ำเสมอมาโดยตลอด ถ้าอย่างนั้นน่ะทำไมในช่วงไม่กี่ร้อยปี ส่วนสูงของมนุษย์ถึงเพิ่มขึ้นเป็น สิบ เซน แล้วเราอ่ะจะสูงไปได้มากกว่านี้แค่ไหน เอาล่ะ แต่ว่าก่อนจะไปต่อ ตอนนี้พูดมากพอดแคสต์มีภาพแล้วนะ แต่ว่าต้องไปดูที่ช่องใหม่ ถ้าเกิดว่าไปดูที่ช่องเดิมก็จะมีแค่เสียง ดังนั้นน่ะถ้าเกิดว่าใครอยากดูพูดมากแบบมีภาพก็ไปซับช่องใหม่กันได้ ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย ส่วนสูงอ่ะถูกกำหนดโดยพันธุกรรมเป็นส่วนใหญ่ คือถ้าเกิดว่าพ่อแม่สูงโอกาสที่ลูกจะสูงเหมือนกันก็มีมาก แต่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าส่วนสูงเราจะถูกล็อกไว้แล้วตั้งแต่เกิด เพราะว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากอ่ะคือสารอาหารที่เราได้รับตอนเด็ก ซึ่งอันเนี้ยก็นับตั้งแต่ตอนที่อยู่ในครรภ์เลย นอกจากนี้สุขภาพก็มีผลด้วย เพราะว่ามันนำไปสู่การได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ เช่นถ้าเกิดว่าเด็กเป็นโรคท้องร่วง เขาก็จำเป็นต้องได้รับสารอาหารมากเป็นพิเศษซึ่งถ้าเกิดว่ากินน้อยอยู่แล้วก็จะทำให้ขาดสารอาหารได้ เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะว่าช่วงอายุที่เราตัวสูงขึ้นน่ะ ก็มีแต่ตอนเด็กเท่านั้น และการขาดสารอาหารน่ะจะทำให้เกิดภาวะ stunted growth ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้เด็กหยุดสูงได้ ประเด็นคือถ้าส่วนสูงอ่ะมันไม่ได้ตามมาตรฐานในช่วงวัยเด็กแล้ว มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสูงขึ้นตอนโต ดังนั้นน่ะถึงแม้ว่าคุณจะมีพันธุกรรมที่ทำให้คุณตัวสูงอยู่แต่ว่าถ้าตอนตั้งครรภ์แม่คุณน่ะได้รับสารอาหารไม่ครบ หรือว่าตอนวัยเด็กคุณมีช่วงเวลาที่อดอยาก คุณก็อาจจะตัวไม่สูงก็ได้ คือให้คิดว่าการขาดสารอาหารน่ะ มันทำให้คุณไปไม่ถึงศักยภาพส่วนสูงของคุณจริงๆ คุณอาจจะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้ แต่ว่าเพราะขาดสารอาหาร คุณเลยสูงได้แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน แล้วเรื่องนี้แหละจะมาช่วยตอบคำถามเราว่าทำไมคนถึงตัวสูงขึ้นพรวดพราดในช่วงเวลาร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะว่าความเป็นอยู่ของคนทั่วโลกดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับในอดีต อาหารอุดมสมบูรณ์ขึ้นอย่างก้าวกระโดดในหลายประเทศ นอกจากนี้การเข้าถึงหลักประกันสุขภาพที่ดีขึ้น ก็ทำให้คนป่วยน้อยลง เหตุผลพวกนี้ก็ทำให้เด็กที่อยู่ในภาวะ stunted growth มีจำนวนน้อยลง และเมื่อเด็กได้โตสมวัย ส่วนสูงโดยเฉลี่ยก็เลยเพิ่มขึ้น กรณีหนึ่งที่เห็นชัดมากๆอ่ะคือประเทศเกาหลีใต้ ก่อนหน้านี้เกาหลีเป็นประเทศยากจนมาก คนส่วนมากอ่ะทำเกษตรกรรมเลี้ยงชีพ เด็กจำนวนมากอยู่ในภาวะอดอยาก เมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้วส่วนสูงของผู้ชายเกาหลีอ่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนเท่านั้น แต่เมื่อเกาหลีพัฒนาประเทศจนความยากจนลดลง และมีของกินเหลือเฟือ ส่วนสูงเฉลี่ยก็พุ่งเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซน แล้วผู้หญิงเกาหลีสูงขึ้นเมื่อเทียบกับ หนึ่งร้อย ปีที่แล้วถึง ยี่สิบ เซน อีกเคสหนึ่งคือช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ ในยุโรป ตอนนั้นน่ะเกิดการระบาดอย่างหนักของกาฬโรค การระบาดเนี้ยทำให้ประชากรยุโรปตายไปเกือบครึ่ง ประเด็นคือพอเหตุการณ์เนี้ยผ่านไป คนที่รอดชีวิตมาก็ค้นพบว่าข้าวปลาอาหารที่แต่ก่อนเคยขาดแคลน ก็กลายเป็นว่าเหลือเฟือ เพราะว่าจำนวนประชากรลดลงฮวบฮาบ เมืองที่เคยแออัดก็มีประชากรบางเบาลง ทำให้โรคต่างๆติดต่อยากขึ้น หลังจากการระบาดอ่ะคนเลยตัวสูงขึ้นมาก อย่างในประเทศอังกฤษอ่ะส่วนสูงเฉลี่ยหลังการระบาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซน ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในปัจจุบันแค่ สาม เซนเท่านั้น พอเป็นแบบนี้ถ้าเรามองในปัจจุบันสถานะทางเศรษฐกิจ ความรวย ความจน จึงเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อส่วนสูงอย่างมาก เพราะว่าความมั่งคั่งอ่ะมาพร้อมกับการเข้าถึงอาหารที่เพียงพอ และสุขภาพที่ดี ดังนั้นอ่ะความแตกต่างของความสูงประชากรภายในประเทศประเทศหนึ่งอ่ะหรือว่าการกระจายตัวของส่วนสูง จึงเป็นตัวชี้วัดทางอ้อมของความเหลื่อมล้ำของประเทศนั้นๆได้ด้วย ในประเทศที่ความเหลื่อมล้ำสูงอ่ะเราอาจจะสังเกตว่าเด็กในเมืองมักจะตัวสูงกว่าเด็กในชนบท คนรวยโดยเฉลี่ยมักจะสูงกว่าคนจนเสมอ อย่างในอินเดียช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยอ่ะคนที่อยู่ในวรรณะสูง ซึ่งก็หมายถึงคนที่รวยกว่าไปด้วย มีส่วนสูงเฉลี่ยมากกว่าคนที่อยู่ในวรรณะล่างถึง สี่จุดห้า เซน ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวพันธุกรรมความสูงแน่นอน เนื่องจากแต่ละวรรณะในอินเดียไม่ได้มีพันธุกรรมที่แตกต่างกันมากขนาดนั้น แต่ว่าตรงเนี้ยเราอยากจะบอกไว้นิดนึงว่าส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นน่ะไม่ได้มาจากวิวัฒนาการนะ เพราะว่ามันไม่ใช่การคัดเลือกตามธรรมชาติ ตามสถิติที่เราบอกไปอ่ะคนจนมีส่วนสูงน้อยกว่าคนรวย แต่ในทางกลับกันคนจนก็มักจะมีลูกมากกว่าคนรวยเหมือนกัน ซึ่งถ้าเชื่อว่าส่วนสูงอ่ะเป็นการคัดเลือกตามธรรมชาติจริงๆ มนุษย์ควรจะต้องเตี้ยลง ยังไม่นับว่าในเวลาแค่ร้อยปีมันสั้นเกินไปที่จะมีวิวัฒนาการระดับนี้ โอเค แต่คำถามต่อมาคือ แล้วต่อจากเนี้ยคนจะสูงขึ้นเรื่อยๆไหม ความสูงเฉลี่ยของโลกอ่ะจะขึ้นไปได้อีกเท่าไหร่ คืออย่างที่บอกไปอ่ะความสูงมาจากปัจจัยทางพันธุกรรมเป็นส่วนใหญ่ และส่วนสูงที่เราเห็นน่ะเกิดจากสภาพความเป็นอยู่โดยรวมของประชากรโลกที่ดีขึ้น ซึ่งถ้าความเป็นอยู่ของหลายๆประเทศที่ด้อยพัฒนาหรือว่ากำลังพัฒนาดีขึ้น ความสูงเฉลี่ยของประชากรโลกก็จะเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้ถึงแม้ว่าส่วนสูงของคนทั้งโลกจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามนุษย์โดยเฉลี่ยจะสูงไปเท่าไหร่ก็ได้ แบบสองเมตรก็ได้อะไรอย่างนั้น เพราะว่ามันก็มี limit อยู่ แต่ถามว่า limit นั้นน่ะเป็นเท่าไหร่ ตัวเลขเป๊ะๆก็ยังไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ๆคือประเทศที่พัฒนาแล้วแบบสุดๆ เช่นประเทศเนเธอร์แลนด์ที่เราบอกไปตอนต้น ความสูงเฉลี่ยของประชากรเขาอะไม่ได้เพิ่มมาสักพักแล้ว แล้วจริงๆอะก็ลดลงมาจากจุดพีคนิดนึงด้วย ซึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะเด็กประเทศเขากิน junk food มากขึ้น ทำให้ได้สารอาหารไม่ครบถ้วน ตอนนี้ชายไทยสูงเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซน ส่วนผู้หญิงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซน ยังไงก็ตามประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่คนสูงขึ้นไวมาก ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขเลยตั้งเป้าไว้ว่าอยากให้ชายไทยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน ส่วนผู้หญิงสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนในปี สองพันยี่สิบหก แล้วตอนปี สองพันสามสิบหก อ่ะก็อยากให้ส่วนสูงเฉลี่ยเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนสำหรับผู้ชายและ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนสำหรับผู้หญิง ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นไปได้ไหม พันธุกรรมของคนบ้านเราอ่ะจะยอมให้เราตัวสูงได้ขนาดไหน เราก็เลยอยากถามคนดูว่าคิดว่าจะมีวันนั้นไหมที่คนไทยตัวสูงเท่านั้นจริงๆ มาเม้นกันได้ใต้วิดีโอนะ เอาล่ะก่อนจากกัน เรารู้ว่ามันมีกรณีนับไม่ถ้วนเลยนะ ที่มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราบอก เช่นอยู่ๆก็มีครอบครัวยากจน มีคนตัวสูงโดดออกมา หรือว่าพ่อแม่ตัวไม่สูง แต่ลูกตัวสูง แต่ว่าแนวโน้มที่เราพูดถึงอ่ะมันเป็นค่าเฉลี่ยในระดับเป็นล้านคน ซึ่งถ้ามองภาพใหญ่อ่ะเทรนด์มันก็เป็นอย่างที่เราบอกนั่นแหละ